ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับผม WAVEFUB อีกเช่นเคยนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Happy hog หรือ Happy คนเลี้ยงหมู Mobile ของเรานั่นเองนะครับผมนะก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับตอนนี้ผมได้ทำการเปลี่ยน intro ใหม่แล้วนะครับก็เป็น intro แบบเรียบๆง่ายๆสบายๆน่ารักน่ารักนะครับผมนะทุกคนคิดเหมือนผมไหมผมคิดว่าเกมเริ่มจะไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะครับนะไม่รู้จะผสมหาหมูอะไรแล้ว คือแบบไม่อัพ patch ใหม่ให้กันสักทีนะครับผมถ้าเกิดว่าแอดมินเกมดันหลุดมาดูคลิปนี้ก็นั่นแหละครับนะอัปเดตให้ผมสักทีนะครับผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วนะ นะครับผมก็ทุกคนก็น่าจะเบื่อเหมือนกันนะครับไม่รู้จะผสมหาหมูอะไรแล้วนะครับเพราะว่าอีเวนต์มันก็หมดไปแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปนะครับผสมพันธุ์ตามคำขออีกเช่นเคยนะครับเพราะว่ามีคนขอมานี่นะครับผมพี่ศักดิ์ชลสิทธิ์หรือเปล่านะครับผมนะบอกว่าพี่ฮะเอาจินนี่บวกเจี๊ยบมันเท่ากับปักเป้า 80% เลยนะใช้กับน้ำยาเร่งคลอดอย่างเดียวเลยฮะมันจะอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะก็เอาเป็นว่าใครที่จะหาเก็บหมูเก่าๆนะครับกรอบทองอลามตัวเก่าๆแบบเก็บทั้งฟาร์มอะไรประมาณนี้ก็ลองเอาสูตรไปใช้กันได้นะครับนะวันนี้ก็จะเป็นสูตรแบบปักเป้านะครับ 80% นะผมจะทำการเอาจินนี่นะครับผมบวกกับเจี๊ยบตามที่เขาบอกก็คือลูกเจี๊ยบของเรานั่นเองนะครับนะผลออกมาจะเป็นยังไงก็ไปดูกันนะครับผม โอเคนะครับนะเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าให้ผสมพันธุ์กี่รอบผมจะผสมพันธุ์ให้เขา10รอบกันแล้วกันนะครับไปแบบชิวๆเนาะก็ไปซื้อยาเร่งคลอดก่อนนะครับนะเร่งคลอดขั้นต่ำอย่างเดียวเลยนะครับผมโอเคเร่งคลอดขั้นต่ำก็ใช้ไป20อันนะครับผสมพันธุ์10รอบเนาะ โอเคก็ครบ20อันแล้วเราก็ซื้อไปนะครับผมผสมพันธุ์ไปแบบชิวๆเนาะ มานะครับผมแม่พันธุ์ก็คือเป็นหมูจินนี่ตัวเดียวล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเลื่อนดูก่อนว่ามีแถวนี้ไหมนะ มีนะครับตัวแรกจัดไปนะครับลูกเจี๊ยบของเรานะ เขาบอกว่าโอกาสออกเป็นปักเป้านี่ 80% เลยนะผมคิดว่ามันเยอะเกินไปหรือเปล่าถ้า 50-50 ยังพอเชื่อได้นะครับ 80% นี่มันแบบ มันแทบจะออกทันทีนะครับผมไม่ต้องลุ้นเนาะ นะครับผมมาปื้มถ้าออกตามที่เขาบอกเนี่ยก็คือมีเฮนะครับผมเดี๋ยวดูก่อน ได้หมูตัวนี้นะครับขายทิ้งนะ ต่อให้ได้หมูแมวมาก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วนะครับผมก็ไม่มีประโยชน์แล้วจริงๆนะครับตอนนี้โอเคเลื่อนไปนะครับ เบิบ ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบของเรานั่นเองโอเค มานะครับ สำหรับผมนะกรอบทองผมผสมตัวไหนส่วนมากมันจะออกมาเป็นตัวนั้นนะครับถ้าผสมแบบเยอะๆนะผสมแบบตัวเดียวรัวๆนะครับผมมันก็จะออกมาเป็นตัวนั้นนะ โอเคนะครับวันนี้ก็มาลองสูตรนะครับผม มาได้ตัวอะไร ได้ฟักทองนะครับผม <laughs> ไอตัวนี้นี่ออกแทบทุกตัวนะครับผสมตัวไหนมันก็ออกให้นะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นหาเหวอะไรนะก็แอดมินครับเอาออกไปสักทีเถอะมันไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ นะ โอเคมาเลื่อนไปต่อนะครับลูกเจี๊ยบของเรา ปึ๊บ มานะครับนี่รอบที่3นะครับผมใช่รอบที่3ไปนะครับเอาน้ำยาเร่งคลอดหมดว่านะ20อันก็10รอบพอดีนะครับผม โผล่มาสักตัวนึงก็ยังดีนะครับส่วนมากทำคลิปมันไม่ค่อยออกให้เลยนะครับผม ได้หมูตัวนี้อีกแล้วนะครับเฝ้าบ้านขึงขังนะ ขายทิ้งนะครับไม่มีประโยชน์อีกเช่นเคยนะครับผมมา ใครลองเอาไปใช้แล้วได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะครับมาผสมพันธุ์ต่อ ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบไม่รู้ว่าจะมีพอให้ผสมครบ10ตัวหรือเปล่าผมคิดว่าน่าจะมีพอนะครับผมทุกคนก็น่าจะมีกันหมดแล้วนะ อันนี้ผมอยู่กับฟาร์ม2นะอยู่กับฟาร์มหลักนั่นแหละแต่ว่าอยู่ฟาร์ม2เพราะว่าฟาร์มแรกของผมเต็มแล้วนะครับ ได้ตัวนี้ขายทิ้ง ดูทรงว่าจะไม่มาแล้วนะครับก็ไม่แน่เนาะอาจจะมาแบบรอบสุดท้ายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับแบบเกือบหมดอะไรประมาณนี้ก็จะมาหรือเปล่าก็รอดูนะครับผม มาลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบของเรา มานะครับถ้าออกเป็นปักเป้านี่สัก2ตัวนี่ก็จะดีมากเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ผสมพันธุ์ไปกี่รอบแล้วเนี่ยเดี๋ยว5รอบใช่ไป5รอบละมานะครับได้ตัวอะไรอ๋อได้ตัวนี้นะครับผม เป็นหมูแวมไพร์นะครับผมขายทิ้งนะ ออกกรอบฟ้าอีกแล้วนะครับผมมา ผสมพันธุ์ต่อนะครับ ปึ๊บเลื่อนดูก่อน จะได้ไม่ต้องหานะครับโอเค ผสมพันธุ์ไป ใครมีสูตรอะไรเจ๋งๆที่มันออกจริงๆนะครับแบบผมทำคลิปแล้วมันออกอ่ะ ก็คอมเมนต์บอกได้นะแต่ส่วนมากมาแบบปรับยีนอะไรประมาณนี้ผมจะมาทำคลิปหาหมูใหม่กันแล้วกันนะครับรอเขาอัพ patch ก่อนนะไอ้เรื่องปรับยีนอะไรประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ขอดองเพชรไปก่อนเนาะ ได้ตัวนี้มาอีกแล้วนะครับหัวหน้าชนเผ่าหญิงหรือเปล่าหมูชนเผ่าหญิงไม่ใช่หัวหน้าดิขายทิ้งนะครับผม ไม่มีประโยชน์นะครับ อยู่ไปก็เกะกะมันลุงข้างบ้านเนาะ นั่นแหละครับไม่มีใครต้องการเนาะก็อยู่นั่นแหละออกมาอยู่นั่นแหละ เลยเนี่ยนะ มานะครับมานะครับไป เหลืออีก8อันแล้วนะครับน้ำยาเร่งคลอด ปึ๊บเอ้ยผิดอัน อันนี้นะครับ โอ้ได้ตัวนี้อีกละ ขายทิ้งนะครับผม ไปต่อนะ เลื่อนไปนะครับ มา เอ้ยจะมีอยู่ไหมมีอยู่ดีนะครับผม ปึ๊บ มา ชิวๆนะครับสำหรับพี่ศักดิ์ชลสิทธิ์นะครับผม วันนี้มาทำคลิปให้แล้วนะ โอเคปึ้มก็เหลืออีก2รอบนะครับผมอันนี้ได้อะไรอ๋อได้หมูปีเตอร์แพนนะครับ ขายทิ้งนะครับผม มานะครับ เลื่อนไปนะครับปึ๊บ มา มาละมาละมาละ ปึ๊บ เร่งคลอดไปนะครับผม ปึ๊บ มา ได้ตัวอะไรมาดูนะครับโอ้โหเวล70แล้วนะครับได้ปีเตอร์แพนอีกเช่นเคยนะครับขายทิ้ง โอ้โห รอบสุดท้ายนะครับผม รอบสุดท้ายละมานะครับ จะได้ตัวอะไรก็ดูกันรอบสุดท้ายนี่แหละครับนะ ลูกเจี๊ยบของผม มานะครับ ไป เร่งคลอดไปนะครับอันนี้ใช้สเต็ปหน่อยแล้วก็เอาอาหารให้มันก่อนนะครับผมเอาอาหารให้1รอบแล้วก็ เร่งคลอดอีก1ครั้งนะครับ ปึ๊บ ตามนั้นนะครับผม ได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะพี่ศักดิ์ชลสิทธิ์โอ้ผมคงไม่มีดวงหรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับนะก็อีกรอบหนึ่งนะครับแอดมินถ้าเกิดว่าหลุดมาดูคลิปนี้ก็อัพ patch ให้ผมทีเถอะนะครับไม่มีอะไรจะเล่นแล้วจริงๆเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมใครมีสูตรจริงๆก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เดี๋ยวผมจะคัดมาทำให้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย